Time to go มาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่โตเอะสตูดิโอนะครับ เราก็แวะมาทานข้าวที่ร้านนากาอุกันก่อนนะครับ
แต่มันน่าจะเป็นอัตโนมัติ
นี่เข้ามา มื้อแรกนะครับ ในเกียวโต ข้าวหน้าปลาไหล นี่เราก็มี option เสริมเป็นคาราเกะ กับอุด้ง เพิ่มขึ้นมา ค่อนข้างอร่อย ร้านนี้ค่อนข้างถูก ราคาไม่แพง นี่เราต้องมากดกดที่ตู้ก่อน แล้วก็คูปอง ไปสั่งไปยื่นให้พนักงาน
อืมเราไม่ได้เอาแมสมา
หึ
ลองไป
ไป เดี๋ยวเราก็จะออกมาจากร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินไปที่ สถานีรถราง เนี่ยด้านหน้าเป็นโรงแรมนะครับ ฝั่งนี้เป็นลอสัน ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารเลยไปหน่อยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็ โรงแรมนะครับ อยู่นี่ ตรงข้ามโรงแรมก็จะเป็น สถานีรถไฟใต้ดิน เดี๋ยววันที่เรากลับโอซาก้าเราก็จะลงตรงนี้ ฮันคิวไลน์โอมิยะ station อันนี้จะเป็นประตูสี่ อันนี้จะมีร้านยา พวกเครื่องสำอางนี่ ยาสีฟันอะไรนี่ต้องซื้อร้านยานะ ตามร้านสะดวกซื้อไม่ค่อยมี อากาศก็ไม่ร้อนมากครับ ลมเย็นๆ สถานีรถไฟแลนเดน แล้วถ่ายรูปไปปะ
นี่ใช่ไหม
เออ
Seating is reserved for people with special needs.
ตอนนี้ เราก็อยู่ในรถราง
Please offer your seat to those who may need it.
ไม่มีคนขับ ตอนนี้เราก็นั่งคันนี้มานะครับ รถแลนเดน แล้วก็มาลงสถานีนี้ อันนี้เป็นโตศาลเจ้า อันนี้เดี๋ยวเราก็เดินไปทางนี้นะครับ
คนข้ามแล้วมันขี่ไปเหรอ
อืม
เอาข้ามตรงนี้เหรอ
เข้านี่แหละไป
เราจะเข้าไปในวัดนี่เหรอ
เดี๋ยวเราก็ ง่ายไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปโน่นโตเอะสตูดิโอ
โอ้วัดเขาร่มรื่นดีเหมือนกันนะ
อืม นี่ผ้าเก่าครับมันจะมีผ้าเก่า บอกว่าองค์นี้เก่า ที่เกียวโตนี่ก็วัดเก่าเยอะ เพราะว่าตอนช่วง
เก็บเก็บไปเรื่อยๆ
ช่วงสงครามโลกไม่
เอา
ไม่มีระเบิดลงเพราะว่า
ทางคืออะไรว่าเจดีย์อะไรนะที่ว่า
เออ
วันนั้นก็มีไหมที่จะถ่ายเจดีย์อะไร
เจดีย์ตัวไหนวะ
อะไรที่ว่ามุมถ่าย อะไรอ่ะ ไอเจดีย์ที่อะไร เช็คอินอะจุดเช็ค
อ๋อไอ
วันวันไหน
ไอ ไอ อันนั้นอยู่ในตัวเมืองนู้นน่ะ
โอซาก้า
ไอ ไม่ตัวตัวเมือง เกียวโตนี่แหละ
เหรอ
อันนั้นวัด เจดีย์ไซยกะ เจดีย์ไซยกะ อันนี้ก็จะเป็นดับเพลิงหาที่ดับเพลิง อันนี้ก็ ปาเข้าห้องน้ำก่อนนะ อันนี้ก็เดินมาถึงโตเอะสตูดิโอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซื้อบัตรตรงนี้ ค่าบัตรก็
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
สองพันสี่ โตเอะสตูดิโอ
เราคือมดแดงมดเอกใช่ไหม
ใช่โตเอะสตูดิโอเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไง
ไปดูบนก่อนป่ะ
บนก่อน
นี่แปลงร่างก่อนนะ
<laughs> แปลงร่างนี่อะไรเลื่อนดีกว่า อยู่บนหรือข้างล่างเดี๋ยวก่อนไปแป๊บนึง
เขาบนล่างก่อนแล้วขึ้นบน
อ๋อนี่นี่ คาเฟ่ ร้านอาหาร ปลาขึ้นบนแล้ว
เขาแปลง
ไม่ มดแดงมันอยู่ทางนู้น
ไอ้นนเป็นไอ้ที่
บ้านเก่าเลย
พวกไอ้โรงถ่ายป่ะ
เออลองถ่าย ครับตอนนี้เราก็อยู่โรงถ่าย Toei Studio เดี๋ยวจะมาดูคาเมนไรเดอร์ เนี่ยตรงนี้มีเช่าชุด
อ๋อนี่มันเวลาถ่ายลงถ่ายมันเวลาทำฉากทำอะไร
เออ นี่คาเมนไรเดอร์
อันนี้เสียอีกมั้งเนี่ยเสียป่ะเนี่ย
อันนี้เสียต่างหากป่ะ
ฮะ
ไม่รู้กัน
เสียป่ะ
มันไม่ได้บอกห้าร้อยเยน
เสีย
โอเค
เป็นอะไรลงถ่ายแน่เลย
ไม่ไม่รู้อะไรเหมือนกันเนี่ย นินจาแล้วเหรอ เนี่ยนินจา การแสดงนินจา นี่ไง คาเมนไรเดอร์ อันนี้ก็ การ์ตูนของโรงถ่ายนี้นะครับ เนี่ยการ์ตูนของโรงถ่ายดิ
อะ
การ์ตูนของโรงถ่ายที่ไล่แต่ทางโน้นมา อันนี้สุดท้าย
เข้าไปดูได้ป่ะข้างในได้
ไปดิ
มีอะไรบ้าง
เนี่ยพวกไรไอ รถไฟฟ้าทั้งหลายแหล่ พวก Power Ranger ทั้งหลายแหล่ อันนี้ก็จะเป็นประวัติ Power Ranger ด้วย ไอ้มดแดง คาเมนไรเดอร์ มี Stronger วี สี่ วี สาม วี หนึ่ง วี สอง วี ห้า Amazon วี หก อันนี้ก็จะเป็นรถของไรเดอร์
ไอ้ไอ้เราผ่านอะไรมาได้ดีกว่า
ได้ ตรงนี้ก็จะมีโชว์ซามูไรนะครับ เด็กก็มาดูเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นเช่าชุดนะครับ พวกวิกผมชุดนินจาอะไรนี่มีหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้า ของฝาก
ของฝากของอะไร
ของฝาก ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นโรงถ่าย ก็จะมีบ้านโบราณ มีร้านอาหาร
เป็นกิจกรรมของเด็ก
ใช่ ทัศนศึกษา อ๋อฝั่งนี้ปิดนี่ ฝั่งนี้ปิด
ไม่เปิด
นี่ไงฝั่งนี้
อ๋อเขากำลังปรับปรุง
เออ อันนี้ก็จะเป็นโรงถ่าย ตอนนี้ก็จะเป็นรถไฟสมัยโบราณ
สมัยรห้าก็มีนะยังอยู่
เป็นรถรถไฟสมัยโบราณ อันนี้เป็นรถไฟ รถราง รถราง สมัยโบราณ ฝั่งนี้ปิดนะครับ เสียดาย ฝั่งนี้เขารื้อทำใหม่ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร มีน้ำแข็งใส มีดังโงะ มีคาราเกะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
อันนี้เป็นไดโนเสาร์โผล่จากน้ำ
ฮะ
ไดโนเสาร์โผล่จากน้ำ
มีเสียงด้วยนะ
นู่น
ดูก็น่าจะ
ลำโพงนะ
ถ่ายป่ะ แหม ไหนหลานดูสักหน่อยดิ
จมแล้ว
เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีก
เดี๋ยวต้องรอนั่งรอก่อน
ขึ้นยัง
ยังนี่จมต้องรอสักพักหนึ่ง
โอ้จบหมดรอบ
เออหมดรอบ เดี๋ยวรอนั่งรอก่อนก็ได้ เนี่ยบ้านญี่ปุ่น บ้านญี่ปุ่น ข้างในก็ทำเป็นร้านไง ออกจากร้านแล้วนะ <laughs> ไม่มีใครอยู่ออกจากร้านแล้วนะ เนี่ยป่าบ้านเก่ามันเลยแค่นี้ไง อืม นี่ไงฝั่งนี้ไหม อันนี้เป็นโซนสไตล์บ้านโบราณ บ้านเก่าโบราณ ฝั่งนี้ก็รื้อหมด ฝั่งนี้จะเป็นโซนร้านค้า
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ ฝั่งนี้เป็นร้านค้าโซนร้านอาหาร อันนี้ก็ ของฝากแนวนินจา สไตล์นินจา อันนี้หุ่นยนต์ในการ์ตูน ของฝากแนวนินจา ตรงนี้ก็จะมีการแสดง นินจา ครับถ้าใครชอบ vlog ในการแนะนำการเดินทางนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Have you ever felt?
Are you listening?
Okay.